เดี๋ยว <gasps> มาค่ะ พบกับรายการเช้าเย็นยังไม่ทันกินข้าว ตอนมาพากย์เสียงสัตว์กันเถอะ มีช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ที่เขาชอบเอาสัตว์มาพากย์เสียงใส่ เขาชอบเอาสัตว์มาพากย์เสียงใส่ แล้วจำนวนคนดูก็เยอะมาก จำนวนคนดูก็เยอะมากๆ มาฟังเสียงสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ ฟังแต่เสียงสัมภาษณ์เนาะ โอ๊ย เป็นบ้า อ้าว ว่าไงคะ อ๋อ คือเห็นคอนเทนต์แบบนี้แล้วมันแบบฮาดีค่ะ มันแบบตลกดีแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบด้วยค่ะ อย่างเช่นพากย์เสียงแมว เพราะว่าคนชอบแมวมากกว่าหมา จริงๆนะคะ ไม่เชื่อก็ไปดูที่ช่องได้เลยค่ะ โอ้ยคันจังเลยค่ะเนี่ย โอ้ย มันจะสระผมมา 10 ปี ใช่ค่ะ ก็แบบนั้นแหละค่ะ คือใครอยากทำก็ทำได้นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ งั้นก็บ๊ายบายเลยค่ะ รูปนี้ก็สวยดีนะ ลูกวอเตอร์เมลอนก็สวยดีนะ
เธอปิดข่าวได้แล้ว
โอเค ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บายบาย บาย บาย บาย